สบายดีเด้อพี่น้อง นี่ก็อันสแตงมาอันลิ้นน้ำสาวอึ่งเนาะ มาอันตั้งซองไม้มาเปิดซองไม้สื่อสาวแสงมหาไส้ภาคอันติดตามในเด้อ นี่ก็อันสาวอึ่งเพิ่นไปหาหน่อไม้กับอันผัวเพิ่นแต่เช้าผู้สาวแสงอันอันมาแกงปันเดี๋ยวกินเฮ็ดคลิปใหม่แน่ตื่นเต้นตื่นหยัง นี่ก็อันไปอันแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อวันนี้ จังแซ่บมันจังนัวพี่น้องเอ่ยเพิ่มความนัวกระดูก เอาวันนี้ก็สเซงเอาปลาแดกลงเนาะ ใส่ปลาแดก
หม้อก็ฟดพุดพุดพุด เนี่ยข้าวเบื่อติดหม้อ
มาเด้อพะยากเด้อ มากินเด้อพอดีมาฮอตพอดีกินเลย
พอดีมา มาพอดีให้อะสาวแสงเพิ่นแกงให้กินพี่น้อง วันนี้ก็เอาแป้งนัวใส่เลยจ้า
เอาเป็น แซ่บๆใส่ลายแซ่บลาย
เอาเห็ดเข็มทองใส่ ฝากติดตามช่องน้อยๆของสาวแสงมหาชัยเด้อ เฮาก็สิรอเห็ดเข็มมันสุกก่อน วันนี้ก็เอาผักสะแงงลงเด้อจ้า เพิ่นเป็นผู้อัน มือใหม่พี่น้องเอ้ยเลย อายแน่ก็เลยบ่อยากปากหยัง <laughs> แต่มีความตั้งใจอยากเฮ็ด YouTube พี่น้อง
นี่มาซีมเนาะ
อยากมีรายได้ จะจะได้
แซ่บแล้ว
แซ่บอะ
แซ่บ
ปรุงเลยบะ
ปรุงเลย วันนี้ก็ มาตักเนาะเอาออกไปกินเนาะวันนี้เนาะ
ตักออกไปกินมันนี่ ตักถ้วยได้เลยแซ่บๆ
แซ่บๆแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง
มันก็บ่อยากเที่ยงปานใดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ายสามโมงแล้วตอนนี้
มันก็หิวหิวเนี่ยแหละ <laughs> มาเด้อไผ่ยากเด้อนี่นี่แซ่บๆนี่
ตักเต็มๆแล้ว
ใครไม่ได้กินแล้วแม่นเสียใจ
อืมหน่อไม้สด
ใครได้กินแล้วติดใจ
ๆสีมือสาวแสงพี่น้องจ๋า
เอา
แล้วแล้วแกงหน่อไม้ของเฮากัน
แซ่บเลย
ยั่วๆเลยพี่น้องจ๋า
นี่ก็อันสาวแสงก็ลาก่อนเด้อคลิปนี้ก็ได้อัน <laughs> ฝากติดตามมันซองอันสาวแสงมหาไส้ในเด้อตั้งซองใหม่ๆซองน้อยๆหากระตั้งกันจะตื่นเต้นได้นึงเนาะ
ฝากติดตามเพิ่นนี่เด้อจ้า